เห็นเขาบอกว่า Season 3 ใน Apex Legends Mobile นะครับจะเอา map World Edge กลับมาให้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งผมเนี่ยครับก็คิดถึง map นี้ซะเหลือเกินเหลือเกินนะครับ ผมก็เลยไปตัดคลิปนะครับในสตรีมเก่าๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ซึ่งจะรวมเอาไฮไลท์ใน map นี้นะครับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างจุใจเลยนะครับ ถือว่าดูอย่างเพลินๆรอ map World Edge เข้ามาใน Season หน้านี้ก็แล้วกันนะครับผม เอาจริงพอกลับมาตัดคลิปไฮไลท์นะครับ ก็มาดูฝีมือตัวเองเนี่ยฮะก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเล่นอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ 3 เดือนก่อนนะครับผมไม่นึกว่าพอกลับมาดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองเล่นไม่ดีเลย <laughs> โอเคครับไปชมกันเลยครับ
Charging up my shields. Hostile right here. Opening fire on the enemy.
Here. The
มีว่ะ
Reloading.
Taking damage, friends.
Round.
เอ้ยมันมีคนชุบว่ะ
I'm getting hit over here. They spotted me. Multiple down.
มาแล้วเลด
Taking damage.
Reloading.
An enemy.
The enemies are coming to kill us.
Reloading. Reloading.
Those diamonds won't be there long.
They spotted me. I'm taking shots. I downed an enemy.
อ้าวกระสุนผมหมดเหรอ เกลี้ยงเลยวะ
Reloading. Contact with hostile. Getting shot at. Down. Spotted me. Taking shots. Reloading. They spotted me. I'm taking shots. Down. Reloading. Shot at. Charging. Focus. Getting shot at. Down. Need to recharge my shields. Reloading. Enemy taken out. Enemy. Reloading. They spotted me. I'm taking shots. Down. Body shield.
Next ring's far.
ผมฆ่านะ
ออกเทนตรงนี้ก่อแตก
Getting shot at.
อยู่ในบ้านนะ ลงมาแล้วครับผม ลงลมคุณละ ตัวหนึ่ง
สวยครับ
หมดละ
มันไปเดี่ยวกับน้องเขา
โอ้ก็แตก
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรก
โอ้โห เกาะม่วงมาเลยเหรอ เล่นเกมเดียวกันปะเนี่ย
I'm taking shots.
โอ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โอ้โห เกาะม่วงกี่คนเนี่ย ไปไหน ไปไหนอย่าเฮ้ยฆ่าแม่งหมดเลย ยิงใหญ่เลยเว้ย
Reloading. Taking shots. Found an enemy. Enemy down.
You're in view of the enemy.
Contact.
Popping smoke.
นี่ไง
เชี่ยโดดเร็วด้วย
เจ็บก่อแตก
กลับไปเก็บศพเมื่อกี้เนี่ยเลย
เข้าเลือดจะน็อกแล้ว
มา
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
เขาอยู่ชั้นบนออกหมดแล้วคุณเอ็ม
ขึ้นมี jump pad อยู่ข้างบน
Shields.
บนมี jump pad เอามาช่วยอยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโดด jump pad หนี
ได้นะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
Need to recharge my
กิบบาท่าตามหลังคุณ 75
พี่ได้ตีพี่ได้ตี
And they're not here to sell
ตาก่อนจะแตก
ก่อแตกยิบ 28
น็อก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 โอ้ เพื่อนมันยิงน็อกตรงคอติกตรงคอติกตัวท้าย คอติก กันเลย ก่อนจะแตกวะ
Need to recharge my shields.
ใช่
ก็แตก
Reloading.
เรด น็อกก็แตกแล้ว อย่าตามพี่อย่าตามอย่าปั๊มโอเค
แก๊สเยอะมาก
Reloading.